ไปต่อกันที่ผลงานของทีมวิจัยจากสถาบันดังด้านเทคโนโลยี MIT ค่ะ ที่ล่าสุดนะคะสามารถพัฒนาเทคนิคการพิมพ์ 3 มิติด้วยโลหะเหลวได้ โดยแสดงประสิทธิภาพออกมาผ่านการผลิตชิ้นงานเฟอร์นิเจอร์ในรูปแบบต่างๆ โดยเคลมว่าการผลิตรูปแบบนี้จะทำให้ประหยัดเวลาในการผลิตได้รวดเร็วมากกว่าการผลิตโลหะแบบทั่วไปค่ะ
ทีมวิจัยจากสถาบันเทคโนโลยีแมสซาชูเซตส์หรือว่า MIT คิดค้นวิธีการพิมพ์ 3 มิติ โดยใช้โลหะเหลวค่ะ ซึ่งเคลมว่าสามารถใช้วิธีนี้พิมพ์โลหะได้เร็วกว่าวิธีผลิตโลหะแบบอื่นๆ ถึง 10 เท่าด้วยกัน และสามารถขึ้นรูปโลหะเป็นโครงสร้างชิ้นส่วนเฟอร์นิเจอร์ด้วยเวลาเพียงไม่กี่นาที จากเดิมที่ต้องใช้เวลาหลายชั่วโมงค่ะ โดยทีมวิจัยได้เลือกโลหะตั้งต้นสำหรับการทดลองเป็นอลูมิเนียม หรือว่าโลหะประเภทหนึ่ง ที่มีความหนาแน่นน้อย แต่รับน้ำหนักได้สูง เนื่องจากพบได้บ่อยในอุตสาหกรรมการผลิตโลหะและการก่อสร้าง และได้สร้างเบ้าหลอมแบบกราไฟต์เพื่อใช้หลอมอลูมิเนียมให้มีอุณหภูมิเหนือจุดหลอมเหลว จากนั้นก็จะให้อลูมิเนียมที่หลอมเหลวแล้ว ปล่อยให้ไหลจากเบ้าลงมาตามแรงโน้มถ่วงเพื่อเข้าสู่หัวฉีดแบบเซรามิก จากนั้นก็จะถูกฉีดลงบนฐานพิมพ์ที่เต็มไปด้วยเม็ดแก้วขนาด 100 ไมครอน ซึ่งฐานพิมพ์นี้จะถูกวาดเป็นรอยทางบล็อกพิมพ์ไว้ก่อนหน้า เพื่อให้อลูมิเนียมไหลไปตามเส้นทางที่วาดไว้ และก็แข็งตัวออกมาเป็นโครงสร้าง 3 มิติได้ตามต้องการค่ะ ซึ่งผลงานที่ได้ก็เป็นชิ้นส่วนอลูมิเนียมที่ขึ้นรูปตามรอยที่กำหนดไว้ ก็จะออกมาได้หลายรูปแบบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเส้นตรง เส้นโค้ง เส้นวงกลม ที่มีความแข็งและทนทาน และสามารถนำไปใช้กับเครื่องมืออื่น ๆ ได้ เช่นเครื่องมิลลิ่งหรือว่าเครื่องกัดที่สามารถตัดชิ้นส่วนของวัสดุให้มีรูปทรงเป็นไปตามต้องการของการผลิต โดยที่นี่ทีมนักวิจัยเองก็ได้นำชิ้นส่วนไปใช้ประกอบเฟอร์นิเจอร์ทำเป็นขาโต๊ะและเก้าอี้ดังที่เราเห็นในภาพตัวอย่าง อย่างไรก็ตามค่ะ เทคนิคนี้ยังคงมีข้อจำกัดอยู่นะคะ ก็คือเนื้อผลงานที่ได้จะไม่ค่อยละเอียดเท่าไหร่ค่ะ เมื่อพิจารณาจากผิวสัมผัสของขาโต๊ะและเก้าอี้ ที่ผลิตจากวิธีนี้ก็จะเห็นนะคะว่า มันยังมีผิวสัมผัสที่หยาบและมีขอบที่ไม่สม่ำเสมออยู่บ้าง แต่ทีมวิจัยก็มองว่าวิธีการนี้ยังมีข้อดีในเรื่องของความเร็วในการผลิตที่ทำได้ค่อนข้างไวค่ะ โดยทีมงานวางแผนที่จะพัฒนาเทคนิคนี้ต่อไป เพื่อปรับปรุงการไหล และอุณหภูมิหัวฉีดให้มีความสม่ำเสมอมากขึ้น และหวังว่าจะสามารถต่อยอดไปเป็นเครื่องพิมพ์โลหะ แบบที่ใช้งานได้ในวงกว้าง ซึ่งเชื่อว่าถ้าทำได้สำเร็จก็อาจจะกลายเป็นตัวเปลี่ยนเกมในอุตสาหกรรมโลหะได้เลยทีเดียวค่ะ